สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Avatar Star กันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาประจนภัยนะครับ หาสมุดนั่นเองนะครับ อีกนิดเดียวครับเจ็ดคะแนนนะครับ ก็จะโจมตีครบ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่นะผมพยายามทำนะครับเนี่ย ถามว่าขายดีอยู่ไหมก็ขายอยู่นะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook โดยตรงเลยละกันนะใต้ description เลยนะครับ ก็มีคนถามกันเยอะมากมาย ถามแม่งก็ไม่ซื้อนะครับ แต่ถามทำไมก็ไม่รู้นะครับ บางทีแม่งผมเล่นทีมอยู่นะ พี่อาร์พี่ขายดีออกยัง โอ้ทำอย่างแบบไอดีกูไร้ค่าแบบ อือหืออย่างงู้นอย่างงี้ ถามว่ามันขายออกไหมมันก็ขายออกครับ แต่ส่วนตัวมันจะมีเด็กเข้ามาแบบ ซื้อกับผมมากกว่า แต่ผมไม่กล้าแบบ ที่จะแบบลองอะไรประมาณนี้กลัวเด็กมันโกงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับส่วนตัวผมแล้วเขาจะผมจะให้เขาโอนมาหาผมก่อนธนาคารนะครับ แล้วค่อยให้ดีไปอะไรประมาณนี้เพราะว่าผมไม่โกงแล้ว ผมมีเครดิต เออผมพูดตรงนี้เลยนะว่าผมมีเครดิต เออ ตามนี้เลยนะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเมลได้นะ ผมขายยกเมลนะ ผมพูดอย่างนี้นะ อ่า ตอนนี้ของก็มีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นไง อันนี้ยังจิ๊บจิ๊บนะครับ อ่าสไนนี้ช่างแม่งนะครับ จิ๊บจิ๊บนะครับ มาดูอันนี้กันดีกว่ามา ว่าเป็นไง ที่สำคัญนะครับ กล่องทองนะครับสิบสี่กุญแจนะที่ผมสะสมอยู่ อันนี้สามแปดนะ คุณสามารถเปิดได้แบบเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณเลยเนี่ยสามห้าเนี่ย เออ เปิดเปิดไปเถอะเนี่ย อ่า ราคาผมขึ้นนะครับพันหนึ่งพันถึงสองพัน <laughs> ในราคาปกตินะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ วันนี้เราจะมาพาหาสมุดกันนะครับ ปืนบอลก็ยังไม่ได้อัพนะครับ ปืนสงกรานต์นี่ก็อัพถึงเลเวลแปดแล้วนะครับ เนี่ย ก็ยังไม่ได้อัพเพิ่มเลยนะครับ ยังไม่ค่อยมีเวลาว่างที่จะมาทำปืนนะครับ เนี่ย อีกยาวไกลครับเนี่ย แรกก็ไม่มีนะครับ ไปหากันเอาเองแล้วกัน ไม่แน่ผมจะหาให้พวกคุณ มาเราเดินทางผจญภัยกันดีกว่านะครับ เอ่อ ไปห้องไหนกันดีครับ อืม เล่นบอสสามนะวะ เดี๋ยวนี้ผมเจอแต่บอสแบบเก่าๆนะครับ ต้องมานั่งรอคนอะไรอย่างเงี้ย มันเสียเวลานะครับ เออ ถาม ถามว่าผมผ่านได้ไหม คนเดียวก็ผ่านได้แหละ เออ แต่มันนานนะครับ ผมต้องการหาแค่สมุดอย่างเดียวอะ สมุด สมุด เอ่อ ออกมาสักคนหนึ่งดิ เออ มา เดี๋ยวจัดทีมเต็มว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ มา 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 ใช้คูณดีป่ะวะ เดี๋ยวแค่เดียวเองเนี่ย เออ ใช้ใช้ไปเถอะนะ มา คูณไป คูณไป กดดิ กดดิ รอหาอะไรล่ะ เออ อืม บอสแรกนะครับ เป็นบอสที่แบบทุกคนกำลังลงกันช่วงนี้นะครับ เก็บหาสมุงสมุดหาปรุงหาปีกกันใช่ป่ะ เออ บางคนอาจจะไม่สะดวกไปหาบอสสองหรือบอสสามอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะมาหาบอสหนึ่งแทน เพราะว่าบอสหนึ่งมันจบง่ายไง ถามว่าบอสหนึ่งจบ จบร่างหนึ่งนี่ออกไหม ออกไหมปีกออกครับ เออ ผมลองมาแล้ว ออกแหวนด้วย เออ ดีไม่ดีแม่งออกปืนด้วยนะครับ แต่มันต้องทำเวลาให้ทันนะเว้ย อย่างเช่นคุณเล่นแอดสี่ตัวเงี้ย น่าจะทันแหละเออ แต่เท่าที่ผมเล่นนะแอดสามตัวหมอหนึ่งตัวปืนต้องคมด้วยนะเว้ยบวกบวกสิบขึ้นอ่ะอ่าเก้าสิบหนึ่งร้อยอะไรประมาณนี้นะครับ ถึงจะได้แบบของออกของดีอะไรประมาณนี้แล้วก็ damage นี่ต้องถือว่าระดับดีด้วยนะจริงๆเออ damage ข้างๆนะครับเห็นไหมข้างๆตอนนี้ผมได้เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดเองเนี่ย ถามว่า damage ตรงตรงนี้มันเกี่ยวไหมมันก็น่าจะเกี่ยวแหละผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมไม่ขอพูดอะไรนอกเหนือจากที่ผมไม่รู้แล้วกันเท่าที่ผมสังเกตมาผมคิดว่าข้างๆเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวนะเว้ยมันเป็นคะแนนเออถ้าเกิดเราทำได้เยอะมันก็ดีไปนะครับก็จะออกของดีดีนะครับ บอสสองถามว่าออกแหวนไหมออกปีกไหมออกปืนไหมออกหมดครับอ่าเห็นว่าแป๊บเดียวจบแล้วน่ะ เพราะว่าไอ้นี่ปืนมันดีปืนมันคมกันนะครับเนี่ยเห็นว่าแป๊บเดียวจบไปแล้วนะพูดรู้สึกแหลกๆก็ เห็นว่าผมบอกแล้ว คล้ายๆเหมือนจะหลุดว่ะชิบหายพูดเป็นลายอีกแล้วกู โอ้ยไม่หลุดไม่หลุดนะลูกเออดีมาก อ่าก็ตามนั้นนะครับ อืม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับดับก็ตัวหนึ่งดับไม่ค่อยเป็นเลย ยังฝึกดับกันอยู่นะครับเออมันธรรมดาครับ เอ ไอ ผมไม่ถนัดแต่ Photoshop เจอได้หมดนะ อืมอุ้ยรู้สึกแหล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 ก ถามว่า Illust กับ Photoshop มันยากพอๆกันไหมมันก็พอๆกันแหละ เดี๋ยวกลางเทอมใกล้ๆแบบว่าจะจบหลักสูตรอะผมก็คงเรียน Photoshop เอ ไอ ผสมคู่กันอะเอามาใช้งานทั้งคู่อะเออ แต่มันยังไม่ถึงเวลาตอนนี้ยังปวดหัวไม่พอนะแม่ง เขียนภาษา C พัทพาร์ทนี่แม่งตึ๊บเลยนะครับ ยุ่งยากจริงๆอะไรจริง อืมเดี๋ยวนี้เด็กคอมต้องเก่งหลายภาษานะภาษาเดียวไม่ได้ภาษา C พัทพาร์ทเนี่ยต้องเก่งภาษา C Sharp C พัทพาร์ท JavaScript อ่า Java นี่แม่งปวดหัวนะเออ ผมไม่รู้นะเขาจะเรียกกัน Java หรือ Java ดีครับ Java เนี่ยถูกนะเออถ้าเกิดจะเรียกจริงๆอะเขาเรียก Java มันไม่เกี่ยวกับว่านะครับเออ ผมเนี่ยพูดเมาเองอะไรเองทั้งนั้นเลยนะครับณจุดนี้นะครับแต่ยิงบอสไปเรื่อยๆนะแม่งมันดีว่ะ เอ่อขอให้ออกสมุดครั้งนี้ถ้าเกิดออกนะเจ็ดแต้มนี่ผมว่า ครบหนึ่งพันพอดีอะ เดี๋ยวคุณลองดูนะว่าผมยิงเท่าไหร่นะครับเนี่ยแต้มแต้มยิงเท่าไหร่ดูดูนะ ขึ้นสี่ร้อยเองเหรอวะ ไหนธนูดิ ตีคิดข้อหกร้อยนะครับธนูไปหนึ่งดอก พันหนึ่งหนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่ง มันไม่มีติดคีย์ด้วยวะยอมตายไปก่อนนะครับ อืม ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงทีมใครต่อใครนะ ใครชวนมาผมก็ไม่ค่อยได้เล่น เพราะว่าส่วนมากผม on เกมเสร็จปุ๊บผมจะมาลงบอสทันทีแล้วผมก็ off ไปนะครับ ไม่ก็ on ตัวทิ้งไว้ไปทำอย่างอื่นอย่างอื่นนะครับ อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ช่วงนี้งานก็เยอะพอสมควรนะครับ ดังจะให้ผมมาลงมาเล่นทีม ใครมันจะมีจิตกระใจที่จะมาเล่นเกมบ้างวะจริงว่าการบ้านกูก็มีนะครับ พรุ่งนี้ส่งด้วย ถ้าเกิดไม่ทำวันนี้พรุ่งนี้ ก็โดนอาจารย์ด่าว่าอะไรประมาณนี้เป็นต้นครับ ตักเตือนอะไรพวกนี้นะครับ แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยมีตีกันนะเว้ย เออ ผมพูดเลยนะครับ แต่จะมีโดนว่าถ้าเกิดพวกคุณไม่ทำงานคุณจะเอาอะไร เออจะ ยังไงวะ จะพูดว่าไงเดี๋ยว ขนาดพวกคุณขี้เกียจขนาดเนี้ยอะไรวะ เอาเอาเอาที่อาจารย์คนหนึ่งที่ผมไอ้นี่เขาพูดกันบ่อยกัน พวกคุณขี้เกียจทำงานคุณไม่ต้องทำอะไรกินแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เออ จะพูดอย่างนี้นะครับ อืม มันก็ธรรมดานะเด็กมันขี้เกียจ <laughs> เออ พวกคุณอาจจะบอกว่าเรียนประถมนี่มันยุ่งยากมัธยมอู้มันยากเกินอะไรแบบนี้คุณลองมาเจอประมาณนี้นะแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันอันไหนยากกว่ากันนะครับ <laughs> แล้วคุณจะรู้ลิสต์เลยนะครับเออ อู้เกือบจะอัพแล้วชิบหายแยกก่อน เนี่ยผมล็อกไว้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่ากลัวไปกดแยกชิ้นส่วนอะไรประมาณนี้นะครับ วงแหวนเนี่ยแยกๆไปเถอะฮะแหวนเขียวๆเนี่ย แยกไป แยกไปไม่จำเป็นนะครับ โอเค ใครมันทักเราอีกแล้วเนี่ย เรียกเรียกจังเลย <laughs> ต้องเราก็ต้องตอบนะครับ เพื่อเป็นมารยาทที่ดีนะครับ ดีครับ <laughs> อ่า ไหนดูตัวละครนี้ ว้าเฮ้ยอวตารอื้อหือน่ารักว่ะ โอ้โหบวก บวกสิบหนึ่งร้อยโอ้ยจบจบแป๊บเดียวครับจริงๆเออไปเตะเขาออกทำไมวะฮะเวลยี่สิบสามเก่งเหรอให้ให้ ปืนบวกเท่าไหร่ อืมอ๋อมีธนูร้อยหนึ่งก็ว่าอยู่ไหมมันสั่ง damage โกพี่ลงคลิปให้ดูหน่อย เออลงไปแล้วครับ ผมลงไปแล้วนะ แต่คุณไม่เห็นกันเอง เพราะว่าผมตั้งเป็นเฉพาะฉัน <laughs> อ่ะ เมื่อไม่กี่วันนะผมลงไปสามคลิปว่าผมลืมตั้งสถานะไว้ผมก็ว่าอยู่ทำไมคนไม่ไม่มีมาเม้นไม่มีอะไรเลยวะผมเลยกลับไปดูอ้าวไอชิบหายกูตั้งเป็นในนี่ว่ะเฉพาะฉันนี่ว่าเห็นแค่คนเดียว อะไรประมาณนี้นะครับอ่า ก็ต้องขออภัยด้วยละกันเนาะผมลงคลิปตลอดนะแต่คือผมไม่ได้ตั้งสถานะไงคือโง่เองอ่ะอ่ะพูดตรงพูดตามตรงเลยอ่ะเออ ไอ้รอบนี้ขอให้สมุดออกเลยเถอะโอ้มันเกยมันเกยมันเกยเพียงโอม โอ้ ไร้สาระนะครับมาเล่นกันต่อดีกว่า อืมอืม ม ช่วงนี้แม่งคึกยังไงไม่รู้นะผมนี่แม่ง ยิงบอสต่อเอาวางถังให้เขานะครับ มาถึงแม่งก็ยิงเลยไม่วางถังเลยไปวางด้านหน้านะครับเออทำดีทำดี ถ้าเล่นถ้าเล่นหมอไม่วางถังเวลาลงบอสด้วยมึงโดนด่านะเลยบอกไว้ก่อน ด่าหูชาเลยนะถ้าเกิดแบบว่าคุยทอกอะไรกันเงี้ยหรือคุย ที เอส ทรง ที เอส สามอย่างเงี้ยนะครับ ทำไมต้องมีทรงมีสามด้วยวะบอกว่า ที เอส สามก็จบแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนี้มันก็บั๊กนะนะเห็นว่ายิง damage ไม่ขึ้นไอ้สัตว์ แม่งบั๊กนะครับ อืมยังไม่แก้เลยนะครับที่องค์ จี เอ็ม นะครับทำมาหาเหวอะไรกันอยู่อะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะครับ ช่วงนี้โปรก็ระบาดนะ เออกระบาดเลยนะก็ว่าได้นะครับแม่งไปห้องไหนก็เจอเลยนะครับพอยแบงค์นะพอยแบงค์นะอวตารนี่ก็เจอเหมือนกันนะแต่นานๆจะเจอทีนะครับ พอยแบงค์นี่ผมกะว่าผมจะกลับไปเล่นนะนะครับ ไอคลิปนั้นบอกว่าจะเปิดกล่องแล้วผมลืมว่ะเออมันมันติดหลายสิ่งหลายอย่างก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันถามว่าเปิดทีหลังได้ไหมไม่ได้นะครับมันออกไปแล้วนะครับกล่องอะไรก็ไม่รู้แต่มันโคตรถูกอ่ะ มีคนเปิดได้ของดีอย่างนั้นเลยนะ แต่ส่วนตัวยังไม่ได้เปิดเลย ถ้าจบไวขนาดนี้ผมว่าสมุดก็ออกไม่ก็แหวนก็ออกอ่ะเออเตะก็ออก ดูดิเลือดลดอย่างไวอ่ะแป๊บเดียวเอง มันน่ามันน่าไอ้นี่ลีจริงๆเลยนะครับ เออเพิ่มพลังเพราะว่าผมหมดแล้วไงตอนนี้ อืมอ๋อชิบหายไปข้างหน้าดิ เออ อืมเปิดโล่เหรอบอสเปิดโล่เหรอ ไม่ได้ใส่แหวนจอเกาะมาด้วยนะใส่แหวนเด็กมาอย่างเดียวนะครับ เออ มีหลายคนนะที่บอกว่าอยากออกคลิปพี่อาร์นู่นนี่นั่นถ้าเกิดคุณอยากออกนะจริงๆนะคุณทำ channel คุณเลยเออ ไม่ต้องมาแบบมีบางคนมาบอกว่าเฮ้ยกรอบพี่อันดังเหรอวะอยากออกคลิปเป็นนู่นนี่นั่น ถามว่ามันเชิงกระกอบไหมมันก็ไม่เกี่ยวกันนะก็คือคนแค่มันอยากออกจริงว่าว่าอยากเห็นแบบผ่านๆแค่นี้กูก็ดีใจแล้วอ่ะเคยเป็นว่าแบบว่า รู้จักคนดังๆเนี้ยส่วนส่วนตัวผมไม่เคยบอกว่าตัวเองดังนะ เออผมว่าใคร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 ดังอยู่วะเนี่ยนึกไม่ออกว่ะ สมมุติว่าไอเกมแล้วกันไอไอเกมนี่แม่งโอ้โหแม่งไปไหนห้องไหนแม่งมีแต่คนทักสวัสดีครับเกมครับสวัสดีครับเอออะไรอย่างงี้คนดังมากว่ะประมาณนี้ผมว่าเป็นเกมนะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เกมอ่ะเออ ใช่ป่ะก็บอกว่าเออเกมอยากออกคลิปว่าได้ไหมครับอะไรประมาณนี้ช่วยอัดคลิปหน่อยครับ สมมุติว่าไอเกมมันใจดีอ่ะก็ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมอัดให้ครับผมว่าเป็นเกมแล้วผมนะอ่ะพออัดเสร็จปุ๊บแล้วเวลาเรามาอัพคลิปเสร็จปุ๊บแล้วไอ้นั่นมันถามว่าพี่พี่ พี่นี่ลงคลิปยังเกมมันจะบอกว่าเออลงแล้วลงแล้วไปดูไปดูได้อ่ะพอเราเห็นเราออกคลิปปุ๊บเราจะภูมิใจเราเว้ยอุ้ยได้ออกคลิปนู่นนี่น่ามันเป็นธรรมดาครับของเด็กอ่ะเออ ผมสำหรับผมเคยก็เคยเป็นนะแบบว่าเฮ้ยได้ออกคลิปว่ะนิดนึงกูก็ยังดีวะผมเข้าใจครับความรู้สึกนี้สำหรับทุกคนนะที่อยากแบบว่าอยากอยู่ในคลิปภายในคลิปอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะแต่สำหรับผม มันแล้วแต่อารมณ์ในการอัดจริงๆว่า ถ้าเกิดผมอยากอัดผมก็อัดถ้าไม่อยากอัดผมก็ไม่อัดนะมึงจะดีนะพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์ ด่าแม่งเลยมึงคุยอะไร ไอ้คำหยาบขออภัยด้วยนะครับแม่งช่วงนี้ผมคึกนะครับ จะมงมาดีดกูไม่แอมกูหลอกจะบอกให้ล้านลาลาลา damage ตกเลยนะ ช่วงนี้ลงบอสไม่ค่อยได้นะบอสหลายๆบอสนะครับตายชิบหายเพราะว่าผมไอ้นี่ อัพโจมตีอย่างเดียวป้องกันไม่มีเลยนะครับถ้าเกิดจะ AunJoyc ไปลงบอสสามบอส บอสสองบอสสี่เนี่ยอย่าพาไปนะแม่งตายอย่างเดียวนะแป๊บเดียวกูตายแล้วนะครับยืนไม่ถึกเหมือนคนอื่นยังใครเข่านะครับ จริงๆ ไอ้ที่นี่ก็ดีจังเลยสัตว์ ตายซะตายซะนั่นแหละ <laughs> ลวงสาธุขอให้เปิดได้ สมุด สมุดสมุดสมุด สมุดจงออก อืมก็ตามนั้นนะใครอยากออกคลิปก็แล้วแต่ผมอารมณ์ที่ผมจะอัดคุณไม่สามารถที่จะบังคับผมได้ว่าพี่อัดคลิปนะผมไม่ใช่คนดีนะผมบอกไว้ก่อนเอออย่ามาสั่งผมนะผมอยากอัดผมก็อัดนะครับสมุดออกไหม ไอ้สัสโอ้ย กดไม่โดนไม่เป็นไร เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยเอาใหม่ละกัน <laughs> โอ้อะไรวะ อ๋อใจร่มๆใจร่มๆชวนเข้าทีมเฉย เพิ่งจะลงบอสนี่ชวนเข้าทีมเอามีคนเพิ่มเพื่อนมาเพื่อนเต็มนะขออภัยด้วยแล้วกันนะ เนี่ยขาดอีกสามสมุดเองแม่ง โอ้โห นี่นะสามารถแบบว่ามาทำต่อจากผมได้เนี่ยผมทำไว้อยู่นะครับเนี่ยตอนนี้กำลังปั้นบอสหนึ่งให้เต็มอยู่ค่อยไปบอสสองบอสสาม ผมกะว่าจะบอสหนึ่งแล้วก็บอสสองบอสสามไล่เรียงกันเลยนะครับแล้วค่อยมาบอสสี่ทีหลัง เพราะว่าบอสสี่ผมดู skill เราไม่ค่อยมีอะไรมากนะมันก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะแต่มัน อันนั้นนะเอออธิบายไม่ถูกว่ะ ใช่คุณอันเปล่าหรือเปลี่ยนเจ้าของละเฮ้ยกินเจียนไหมไม่ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ เอ้ยผมยังไม่เปลี่ยนเจ้าของนะบอกไว้ก่อนภายในคลิปนี้นะครับ เวลาใครถามว่าใช่พี่อันหรือเปล่าใช่คนนู้นคนนี้หรือเปล่าผมก็จะตอบว่า ไม่ใช่ครับเอออะไรประมาณนี้ก็คือแบบ เออแบบหลอกๆไปอ่ะบางคนแม่งก็เชื่อบางคนแม่งก็ไม่เชื่อเพราะว่าถ้าเกิดผมจะขายดีหรือเปลี่ยนเจ้าของนะผมจะทำคลิปเว้ยสังเกตง่ายๆแค่นั้นแหละครับ อ๋อจ้า เชื่อกูด้วย <laughs> โดนหลอกก็ได้ อ่าขอเล่นป้อมแล้วก็ป้อมนะขอหยิบ quest ก่อนนะครับใจร่มๆนะครับทุกท่านนะครับ อ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับคำพูดวาจาใดไม่สุภาพมาณที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ